สวัสดีครับท่านที่เคารพครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูขนมไทยสุดแสนจะอร่อยอีกหนึ่งเมนูนั่นก็คือ สังขยาฟักทองนะครับ นี่คือ ฟักทองที่เป็นคลิปที่แล้วผมได้มีการแกะสลักฟักทอง เอาเป็นว่าสวยแล้วไม่สวยแต่รูปขอให้จูบหอมด้วยก็เลยเอาไปต่อยอดเป็นเมนูขนมไทยนะครับ นี่ก็คือฟักทอง เอ่อ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะเด็ดดวงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเนื้ออาจจะบางไปนิดแต่ว่ามีการซื้อ ลูกใหม่มาสำรองด้วยนะครับ และนี่คือลูกใหม่ที่ผมซื้อมาสำรองหนักดีนะครับ คาดว่าเนื้อจะหนาและก็แก่จัดนะครับ ก็คงจะมีความมันความเหนียวนะครับ เราไปดูส่วนผสมกันนะครับ นี่ก็คือส่วนผสม น้ำตาลโตนดหรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ได้นะครับ ที่นี่เข้าใจว่าจะเป็นน้ำตาลมะพร้าว เวียดนามเรียกเดิงทกนบ เดิงทกนบนะครับ ก็คือน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลปี๊บอะไรอย่างนี้ครับ ส่วนไข่นั้นผมล้างเรียบร้อยแล้ว แม้อาจจะสีตามธรรมชาตินิดหนึ่งนะครับ ผมใช้ไข่ ไก่หกฟอง ไข่เป็ดสี่ฟอง ไข่ไก่ภาษาเวียดนามเรียก จึงก่า จึงก่า จึงก่านะครับ ส่วนไข่เป็ดเรียกจึงหวิด จึงหวิดนะครับ จึงหวิดไข่เป็ด ส่วนเกลือนี่ก็คือเดิงนะครับ เดิง เดิงนะครับ ส่วน น้ำเอ่อน้ำกะทิ นึกกบเหยื่อนะครับ นึกกบเหยื่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ผมใช้นอกจากเดิงทกนบแล้วนะครับ ผมใช้เดิงเฉยๆนะครับ ก็คือน้ำตาลทรายขาวด้วย ผมว่ามันจะให้รสละมุนไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ยังจะมี ลาเอ่อ ลาจุยลาจุย ใบเตยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ผมก็พยายามจำจำชื่อ นี่คือส่วนผสม ของ สังขยาฟักทองนะครับ หลายท่านถามว่าปริมาณเท่าไหร่ ผมใช้ไข่ไก่หกฟอง ไข่เป็ดสี่ฟอง เพื่อให้มีความแข็งนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็กะทิเนี่ย สั่งแม่ค้าหนึ่งกิโลนะครับ แต่พอคั้นออกมาน่าจะได้สัก เจ็ดแปดขีดนะครับ เจ็ดแปดขีด เอาเฉพาะหัวเลยนะครับ แล้วก็ที่เวียดนามนี่หัวกะทิเขาแน่นอนจริงๆนะครับ สดๆนะครับ แล้วก็เกลือนิดหนึ่งนะครับ ของ หวานเนี่ยต้องมีเกลือเพื่อเรียกความเข้มข้นนะครับ ทุกอย่างนี่ผมล้างแล้วก็ให้สะเด็ดน้ำให้ดีนะครับ เพราะว่าขั้นตอนการทำขนมกับไข่เนี่ย ถ้าเกิดมีน้ำปะปนนะครับ หรือว่าเราเอามือ ไปจับโดยที่มือไม่แห้งติดน้ำมาเนี่ย ก็จะทำให้ไข่มันขาว นี่คือเทคนิคที่สำคัญของอาหารไทยเลยนะครับ นี่คือส่วนผสมดูได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลงมือทำกัน และตอนนี้ส่วนผสมของเราได้ใส่ลงไปครบครันแล้ว บางท่านอาจจะถามว่าทำไมใส่ไข่เป็ดด้วยไข่ไก่ด้วย ก็เขาก็บอกว่าใส่ไข่เป็ดจะทำให้ เนื้อไม่เหลวเกินไป ส่วนถ้าเป็นไข่ไก่อย่างเดียวก็จะทำให้ตัวสังขยานั้น เหลวหรือว่าอ่อนเกินไป เพราะฉะนั้นผสมผสานนะครับ ใส่เกลือผมใส่ไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าที่นี่ น้ำมันจะเค็มนะครับ เพราะฉะนั้นล้างของอย่างเช่นล้างฟักทองอาจจะมีความเค็มติดมา เพราะฉะนั้นเผื่อนะครับ อย่าให้เค็มนะครับ ก็เลยเอาให้จืดไว้ดีกว่าเค็มนะครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปหนึ่งในสามของ น้ำ น้ำตาลเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งในสองก็คือครึ่งหนึ่งของน้ำกะทินะครับ แล้วก็น้ำตาลเนี่ยผมใส่น้ำตาลทรายขาวไปหนึ่งในสามของน้ำตาลอีกนะครับ ก็คือสมมุติว่าเราใช้น้ำตาลปี๊บสามขีดก็ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งขีด น้ำตาลทรายขาวเนี่ยมันจะทำหรือว่าน้ำตาลทรายเนี่ยมันจะทำให้ความหวานนี่เข้มข้นนะครับ ผมว่าความหวานหวานเข้มข้น ก็เลยใส่ทั้งสองอย่าง น้ำตาลปี๊บได้ความหอมอ่อนๆ แล้วก็หวานเย็นๆนะครับ ส่วนน้ำตาลทรายจะทำให้เข้ม ผมว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนการที่ เราไม่ให้ น้ำสัมผัสแล้วก็ไป โดนกับไข่นั้นจะทำให้ลดความคาว การลดความคาวลดได้สองทางครับ ลดได้จากการที่เราไม่สัมผัสน้ำ แล้วก็ลดได้